สวัสดีค่ะพี่ญาญ่านะคะจากประเทศอังกฤษเจ้าของร้านเล็บนะคะแล้วก็ทำระบบ TSW กับครูสิตานะคะซึ่งเป็นระบบห้างสรรพสินค้าออนไลน์ทั่วโลกและตอนนี้ก็มีออมทองนะคะเริ่ม200 บาทก็สามารถออมทองกับเราได้ใครเก็บเงินไม่อยู่เก็บเงินไม่เก่งนะคะมาออมทองนะคะทองราคาขึ้นทุกวันค่ะพี่น้องแมวนะคะวันนี้ ถ้าเราอยากมีชีวิตของเราให้ปังนะคะสิ่งที่เราจะต้องควบคุมเลยก็คืออารมณ์ของเราอารมณ์ของเรามักจะพาเราไปสู่ที่ต่ำเสมอเปรียบเหมือนกับน้ำค่ะพี่น้องรู้จักบ่อน้ำน้ำกินน้ำใส่นี่เวลาเขาเทมันลงมันสิไหลลงสู่ที่ต่ำนะคะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอเหมือนกันกับจิตใจของเราค่ะพี่น้องแมวจิตใจของเราถ้าเราไม่มีสติไม่ควบคุมอารมณ์เขาก็จะนำเราดิ่งไปสู่ที่ต่ำเสมอค่ะทุกคนคะนั่นคือด้านลบนะคะในช่วงชีวิตของคนเรามันจะมีเรื่องท้าทายตลอดเส้นทางเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะขจัดและเอาชนะใจของเราได้ นะคะถ้าเราเอาชนะใจเอาชนะอารมณ์ของเราได้เกิน17วินาทีก็ถือว่าสุดยอดคนนะคะชีวิตของเรามันก็จะปังขึ้นชีวิตของเราก็จะพุ่งเป็นเส้นกราฟนะคะถ้าเราเอาชนะใจเราได้ก็จะเหมือนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ 10% นะคะถ้าเราเจอปัญหาหนักๆแล้วเราไม่สามารถที่จะยกใจของเราให้สูงขึ้นได้นะคะเราก็จะนะคะควบคุมปัญหานั้นไม่ได้ปัญหานั้นมันก็จะหนักขึ้นเราต้องเข้าใจค่ะว่าจิตใจของเราน่ะ ถ้าเราเจออะไรต่างๆที่มันไม่ดีมากระทบมันมักจะพาเราไปในด้านลบก่อนเพราะว่าเราฝึกลบมานานค่ะทุกคนค่ะนะคะเรามักจะดิ่งลงไปกับปัญหานั้นซึ่งเราก็เอาอารมณ์ของเราเอาชีวิตของเราไปจมดิ่งกับปัญหานั้นนะคะถ้าใครที่สามารถยกระดับหัวใจตัวเองขึ้นมาได้ไวเกิน17วิคนนั้นก็จะเป็นคนประสบความสำเร็จคนนั้นก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เราจะหมดพลังถ้าเรานะคะเจอปัญหาหนักๆแล้วเราไปพุ่งอยู่ตรงนั้นไปโฟกัสกับปัญหานะจิตใจของเรามันก็จะห่อเหี่ยวลงนะไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นให้เราบอกตัวเองสั่งตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันเอาอยู่ฉันเอาอยู่มันผ่านไปได้แน่นอนฉันสามารถผ่านปัญหานี้ได้แน่นอนนะและคุณจะเป็นคนหนึ่งที่แก้ปัญหานั้นได้ถ้าคุณมองปัญหานั้นมันเป็นเรื่องเล็กนะมันผ่านมาได้มันเข้ามาได้มันก็สามารถออกไปได้มันเข้ามาเพื่อทำให้เราเติบโตมันเข้ามาเพื่อเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับเรามันเข้ามานะเราถ้าเราคิดว่าปัญหาที่มันเข้ามานั้น นะคะเราสามารถที่จะผ่านมันไปได้เราก็ผ่านไปได้ค่ะนะบางเช่นบางคนนะทำธุรกิจล้มเหลวถูกโกงหรือบางคนถูกแฟนทิ้งนะก็จะจมปักอยู่กับปัญหานั้นนานมากนะคะเศร้าจนขาดความมั่นใจจนเกิดความกลัวเมื่อไหร่ที่เราเศร้าเอาความทุกข์ของเราอยู่ในปัญหานั้นนานขึ้นเราจะเกิดความกลัวเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองนะจิตใจพลังของเรามันก็จะห่อเหี่ยวลง นะคะเราก็จะแก้ปัญหานั้นยากขึ้นถ้าเรานะคะมองปัญหานะคะมองปัญหา ปัญหามันมาฉันก็มีปัญญาแก้ปัญหาเข้ามาฉันก็มีปัญญาแก้เฮ้ยถ้าเราคิดว่าเฮ้ยทุกคนมันต้องเจอปัญหาทั้งโลกนี้เจอปัญหาแน่นอนแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็เจอนะคะถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเงินที่ถูกโกงมาน่ะ โชคดีนะที่มันยังเหลืออยู่นะคะและเงินส่วนนั้นถือซะว่าเป็นค่าเรียนคอร์สชีวิตนะคะถ้าเราคิดแบบนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นเราอย่าเอาจิตใจของเราไปอยู่ในความทุกข์เกินไปถ้าเราทุกข์นานเกินไปนะชีวิตของเราจะไม่ก้าวหน้ามันจะทำให้จิตของเรามันต่ำลงนะจิตที่ต่ำลงไม่ได้จิตไม่ได้อยู่ในคลื่นหนึ่งนะจิตไม่ได้อยู่ในคลื่นหนึ่งไม่ได้ยืนอยู่ในคลื่นหนึ่งนะมันไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เพราะจิตของเราไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนาเฮ้ยเราปรารถนาบ้านปรารถนาเงินทองปรารถนาความสำเร็จแต่จิตใจของเราอ่ะมันไม่สอดคล้องกันคลื่นมันสวนทางกันมันก็ไม่สามารถรับสิ่งดีๆจากจักรวาลได้ทุกคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้น บางคนนะคะทำธุรกิจอย่างพี่ญาญ่า จะเล่าให้ฟังบางคนทำธุรกิจคือได้กำไรเป็นแสนได้กำไรเป็นแสนอุ้ยเขาดีใจมากดีใจไม่เกิน2 วันกับพี่น้องแมวคนส่วนมากดีใจไม่เกินเอาให้นานสุดก็ไม่เกินอาทิตย์เวลาที่ตัวเองตื่นเต้น นะคะได้เงินหรือถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งถูกลอตเตอรี่นะคะหรือได้รางวัลจากอะไรก็แล้วแต่ได้กำไรจากธุรกิจนะคะตื่นเต้นไม่เกินอาทิตย์หนึ่งให้เต็มที่เลยบางคนแค่วันสองวันคุณก็ลืมความตื่นเต้นเนี่ยมันจะทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรายิ่งเราเฉลิมฉลองตื่นเต้นยินดีมันมากเท่าไหร่มันก็จะอยู่ในคลื่นหนึ่งคลื่นที่ดึงดูดสิ่งดีๆอ่ะชีวิตของเราให้ปังได้แต่คนเรายินดีได้ไม่นานค่ะทุกคนคะแต่ทางกลับกัน พี่น้องคะในทางตรงกันข้ามเวลาที่เรา ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราล้มเหลวเราไม่สำเร็จหรือว่าเราถูกนะขาดทุนเราลงทุนอันนี้ไปเราขาดทุน200,000เชื่อไหมคะว่าเรานะคะจะจมปักอยู่กับความทุกข์นั้นเพราะเราสูญเงินไป100,000 200,000จมปักอยู่มันนานมากจนลูกบวชจนลูกสึกกระจังคิดว่าโอ้ฉันถูกโกงเงินหายไป200,000โอ้ยเหตุจังใดจังสันจังสี่เรานะตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยเราตั้งแต่ต้นเดือนยันสิ้นเดือนยันสิ้นปีปีต่อไปมาอีกปีปีถัดไปมาอีก พี่น้องคะนะคะทำไมชีวิตของเราถึงไม่ดีขึ้นเพราะเรา เอาตัวเราเองไปโฟกัสกับปัญหาไปโฟกัสกับสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์เกิน17วิค่ะทุกคนคะเกิน17วิถ้าคุณมีอารมณ์โกรธอารมณ์เครียดอารมณ์แค้นอารมณ์ไม่ดีเกิน17วิคุณก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะและคุณยิ่งเอาตัวเองเนี่ย ไปจมปักกับสิ่งนี้อย่างโอ้ยถูกหลายนะขายของออนไลน์เฮ็ดแบรนด์นี่ขาดทุนไป100,000 200,000คิดจนลูกสึกจนลูกบวชบวชเสร็จแล้วสึกเราก็จังคิดอยู่นะคิดอยู่ตลอดเวลาผู้ใดเข้ามากับเราให้ฟังว่าอุ้ยเนี่ยฉันบดเงินนี่เด้อจะไปเฮ็ดเด้ออุ้ยฉันบดเงินจังสันจังสี่คุณก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดเห็นไหมคะคุณเอานะเอาสิ่งที่คุณโฟกัสไปโฟกัสผิดที่กับพี่น้องแมว เอาสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยเอาความโฟกัสของเราเอาใจที่หมกมุ่นของเราไปไว้ผิดหม่องค่ะชีวิตก็เลยบ่ปังนะคะคุณต้องเอาตัวคุณเองไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณสำเร็จแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆโอ้ยใส่กางเกงยีนรูดซิปกางเกงยีนได้เพราะว่าลดน้ำหนักมานั่นคุณก็โชคดีหุ้ยผอมลงคุณก็ตื่นเต้นค่ะเล็กๆน้อยๆคุณตื่นเต้นมันจะนำพามาซึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ความสำเร็จแค่เพียงนิดๆหน่อยๆสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเหมือนกับพายุ มาครั้งเดียวก็บุ้ม นะคะ ส่งสิ่งต่างๆขึ้นบนท้องฟ้าเหมือนกันสิ่งที่เราโฟกัสแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราโฟกัสแล้ว เราขายได้นะสมมุติเราขายสินค้าออนไลน์เราขายได้1ชิ้น1กล่องเราดีใจมากดีใจกระโดดโลดเต้นดีใจพูดมันอย่างนั้นแล้วอุ้ยขายได้1กล่องครั้งต่อไปขายได้100กล่อง200กล่องเอาจิตใจเราหมกมุ่นอยู่อย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าคุณจะขายดีเหมือนกับที่คุณพูดคุณจะขายดีขึ้นขึ้นขึ้นทุกวัน แต่ทำไมชีวิตของคุณดิ่งลงทำไมคุณขายของไม่ดีเพราะคุณเอาตัวของคุณไปโฟกัสผิดที่นะคะอย่างโอ้ยขายไม่ได้ก็โฟกัสขายไม่ได้มื้อนี้ขายไม่ได้มื้อนี้ขายไม่ได้โอ้ยกูสิขายได้บ่มันขายไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะแต่ถ้าคุณโฟกัสที่วันนี้ขายได้กล่องนึงเฮ้ยพรุ่งนี้มันจะต้องขายได้มากกว่านี้วันต่อไปขายได้มากกว่านี้ตื่นเต้นไปก่อนค่ะอารมณ์ของเราแบบนี้มันจะทำให้ชีวิตของเราปังได้มันจะทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องท้าทายเรื่องลบๆเหมือนกันค่ะคุณต้องเอาตัวคุณเองออกจากอารมณ์ลบๆนั้นให้ไวนะคะถ้าคุณเอาตัวเองออกจากอารมณ์ลบๆนั้นไวมากเท่าไหร่เกิน17วิคุณก็จะมีพลังมากขึ้นเพราะคุณสามารถควบคุมจิตตัวเองได้คุณมีสตินะคุณมีสติเฮ้ยตอนนี้อารมณ์ของฉันกำลังลบอยู่นะเอ้ยอารมณ์กำลังลบอยู่อ้าวทำตัวเองให้ตื่นเต้นสิโอ้ยตื่นเต้นร้องเพลงเต้นนะคะเปิดเพลงมันๆเปิดเพลงมันๆเต้นสนุกสนานนะคะเห็นอะไรก็ยิ้มหมดขอบคุณไปหมดนั่งขอบคุณมันทั้งวันนะคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะพี่ยาย่า เรื่องของตัวเองเหมือนกันพี่ยาย่านะคะมาอยู่ที่ร้านเล็บนะนั่งขอบคุณนะนั่งขอบคุณตะไบนะนั่งขอบคุณตะไบ ขัดเล็บลูกค้านั่งขอบคุณกรรไกรตัดหนังนั่งขอบคุณเจลนะคะขอบคุณทุกอย่างนั่งขอบคุณแม้แต่เล็บปลอมเล็บทิพย์พี่ยาย่านั่งขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณสมุดจดโน้ตลูกค้า appointment book ของลูกค้านั่งขอบคุณเพิ่มทวีคูณนั่งขอบคุณขอบคุณเชื่อไหมพี่ยาย่าทำได้ เป็นอาทิตย์น่ะและตอนนี้ก็ยังทำอยู่ลูกค้าจากเมื่อก่อนนะเอาเมื่อก่อนลูกค้ามีบ้างไม่มีบ้างแต่ตอนนี้ลูกค้าคิวเต็มนะคะพี่ยาย่านะคะจนข้าวอ่ะข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นเป็นข้าวเดียวกัน เพราะเรานั่งขอบคุณเรานั่งขอบคุณอะไรสิ่งนั้นมันจะขยายผลการขอบคุณของเรามันอยู่ในคลื่นหนึ่งมันอยู่ในคลื่นสำนึกรู้คุณนะมันอยู่ในคลื่นสำนึกรู้คุณสำนึกจากหัวใจของเราขอบคุณเขานะคะขอบคุณร้านเล็บเนี้ยที่ทำให้พี่ยาย่าได้มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวขอบคุณร้านเล็บอ่ะที่ทำให้เราได้ส่งเสียเลี้ยงดูลูกจนเรียนจบแล้วก็ขอบคุณที่เราได้สร้างบ้านให้แม่ขอบคุณร้านเล็บของเราที่เราได้ส่งเงินให้แม่เราใช้จนแม่เรานั้นไม่ได้อยู่จากโลกนี้ไป มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสำนึกรู้คุณร้านเล็บ เพราะถ้าไม่มีร้านเล็บนี้พี่ยาย่าก็ไม่มีวันนี้นะก็ไม่มีวันนี้ก็เลยสำนึกรู้คุณสำนึกรู้คุณเมื่อไหร่น้ำตามันก็จะไหลอ่ะนะคะมันรู้สึกอิ่มเต็มในหัวใจยิ่งเราขอบคุณมากเท่าไหร่หัวใจเราพองโตเฮ้ยหัวใจที่พองโตมันคือความอุดมสมบูรณ์ความเหลือเฟือค่ะ abundant กับพี่น้องความเหลือเฟือนะคะพอเราหัวใจเราอิ่มเต็มเรานั่งขอบคุณนะคะร้านเล็บของเราหัวใจอิ่มเต็มนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายไปหมดกับลูกค้านะคะลิงก์เข้ามานะคะ book appointment นะคะ คิวยาวเต็มนะจนถึงสิ้นปีถึงแม้ว่ามีโควิดนะคะคิวร้านเล็บของพี่ยาย่าคิวยาวจนพี่ยาย่าไม่มีเวลาจะทำอย่างอื่นคือรับเงินตลอดเวลาจริงๆนะคือถ้าคนไม่เชื่อก็จะไม่เชื่อแต่ถ้าเราไม่เชื่อเอาลองดูเชื่อสิไม่ได้ลงทุนสักบาทพี่ยาย่ายอมเชื่อกฎแรงดึงดูดไม่ได้ลงทุนสักบาทแค่ใช้หัวใจพี่ยาย่าลองทำดูแล้วมันได้จริงก็เลยเอามาแบ่งปันไม่ว่าเราจะทำงานอะไรอยู่เราจะ ทำลูกชิ้นขายออนไลน์ทำลูกชิ้นขายทำไส้กรอกหรือทอดนะทอดหนังไก่หรือทอดมันหมูทอดอะไรหรือทำอาหารขายออนไลน์คุณนั่งขอบคุณกระทะทอดหมูทอดของคุณคุณนั่งขอบคุณตะหลิวคุณนั่งขอบคุณแม้แต่ผ้าขี้ริ้วอ่ะคุณนั่งขอบคุณซาบซึ้งใจว่าถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีเงินซื้อข้าวเลี้ยงลูกเรานั่งขอบคุณจนหัวใจเราพองโตนะคะน้ำตามันไหลน้ำตามันเล็กขนลุกคุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่าเชื่อพี่ยาย่าทำดูก่อนนะคะไม่ได้เสียเงินสักบาทลองดูพี่ยาย่านั่งขอบคุณเนี่ยนึกอะไรไม่ออกพี่ยาย่านั่งขอบคุณเนี่ยเล็บปลอมพี่ยาย่านะเล็บปลอมเนี่ยก็นั่งขอบคุณเขานะนั่งขอบคุณที่ทำให้เล็บลูกค้าที่เขาเล็บสั้นๆนะคะเล็บที่เขากัดจนมันกิ่วเข้าไปถึงเนื้อมันไม่สวยพอเราใช้เล็บทิพย์เข้าไปแล้วเราทำให้เล็บเขาสวยเขามีความสุขเราก็รู้สึกมีความสุขอิ่มเต็มนะคะเล็บของเราก็มีประโยชน์เราก็ขอบคุณหมดพี่ยาย่าขอบคุณหมดแม้แต่นี่เลยค่ะนะคะที่อบเจลอุ้ยขอบคุณนั่งขอบคุณเขาจนน้ำตาไหลอ่ะพี่ยาย่านะทำแบบนี้นะคะแค่2วันพี่ยาย่าทำแค่2วันเชื่อไหมคะว่าลูกค้าไม่รู้จากไหนหลั่งไหลเข้ามาตอนที่เริ่มเชื่อกฎแรงดึงดูดตั้งแต่วันแรกนะจนกระทั่งวันนี้ก็ยังเพิ่มความเชื่อขึ้นและก็ยังขอบคุณและก็นั่งสมาธิตลอดค่ะนั่งสมาธิตอนเช้าขอบคุณนะที่เริ่มต้นวันใหม่ที่ทำให้วันของเราสดใสวันนี้อารมณ์ดีทั้งวันสิ่งดีๆเข้ามาลูกค้ามีแต่คนดีๆเงินทองหลั่งไหลเข้ามาคือเปิดรับการไหลของเงินเปิดรับความการไหลของความโชคดีมั่งคั่งนะและก่อนนอนพี่ยาย่านั่งสมาธิแล้วก็ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของพี่ยาย่านะคะแม้แต่ลูกค้าให้ทิปพี่ยาย่าก็ขอบคุณจนน้ำตาไหลนะคะให้ทิปนะคะเขาให้ทิป10 ปอนด์20 ปอนด์พี่ยาย่าก็นั่งขอบคุณนะคะส่งความสุขให้ลูกค้าส่งบุญที่นั่งสมาธิให้กับกัลยาณมิตรทุกคนส่งบุญให้กับลูกค้าให้เขามีเงินเหลือเฟือนะคะให้เขากลับมาใช้บริการเราได้อีกเพราะเขาสุขภาพแข็งแรงมีเงินเพิ่มขึ้นในบัญชีเขาเราอวยพรให้ใครเป็นแบบไหนเราคนแรกที่ได้รับพรนั้นค่ะทุกคนคะจำไว้เลยนะคะ เราด่าใครออกไปเราแช่งใครออกไปคนแรกที่ได้คือเราเช่นกันค่ะทุกคนคะนะคะเรานะคะจะมีสติไหมถ้าเรามีสติเฮ้ยถ้าเราด่าเขาแช่งเขามันเข้าตัวเราเพราะเราคนแรกที่พูดหูทิพย์ของเราที่ได้ยินคนแรกเขาไม่ได้ยินเขาอยู่บ้านเราด่าเขาแช่งเขาอยู่ที่บ้านเราแต่เขาไม่ได้ยินคนที่ได้ยินคือเราเรารับเต็มๆค่ะทุกคนคะเพราะฉะนั้นนะคะจงอวยพรนะคะและเป็นนักชื่นชมยินดีกับคนอื่นนะคะถ้าเราเห็นคนนี้เรารู้สึกอิจฉาเขานั่งชื่นชมเขาค่ะนั่งชื่นชมอย่าปล่อยให้เขาพลาดนั่งชื่นชมขอบคุณอุ้ยดีจังเลยเดี๋ยวฉันก็ได้แบบนี้จนเรารู้สึกหัวใจพองโตจนเราไม่มีคำว่าอิจฉาเรารู้สึกยินดีกับเขาจากหัวใจเราจริงๆสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นทางลัดของจักรวาลเราจะนำโชคลาภเข้ามาสู่เราได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะและก็เร็วมากกว่าที่คิดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้คำอวยพรของเราออกไปจากปากเรานะคะก่อนที่คนอื่นจะอวยพรเราเราอวยพรเขาออกไปก่อนเห็นใครเดินผ่านอุ้ยสวยจังนะถึงเขาไม่ได้ยินแต่เราพูดออกไปเราก็รู้สึกดีใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าคนนั้นเดินผ่านเฮ้ยสวยตายเลยอีนี่เบิ้งเนี่ยใส่เสื้อกับสีแป๊ดแป๊ด เราก็จะรู้สึกไม่ดีนะถ้าเราคนแรกที่พูดอะไรออกไปเราจะรู้สึกก่อนเลยเพราะฉะนั้นอย่าให้ความรู้สึกที่มันเป็นลบเกิน17วิเพราะเราจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราค่ะทุกคนคะนะคะวันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้น นะคะเริ่มต้นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเรารู้จากปากพี่ยาย่าแล้วลองเอาไปทำดูเริ่มต้นตอนนี้ก็ไม่สายเริ่มต้นตอนนี้เลยนึกได้ขอบคุณเลยเราทำงานอะไรอยู่นั่งขอบคุณเลยนะไม่ว่าเราจะทำงานประจำทำขายสินค้าออนไลน์หรือทำอะไรอยู่เห็นอะไรอยู่ตรงโต๊ะเราอะขอบคุณเลยขอบคุณให้หมดนะขอบคุณดีกว่าที่เราจะเอาจิตใจของเราไปอยู่ในสิ่งที่มันเป็นลบนะถ้าเราอยู่ในพลังบวกเราก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะลองทำดูนะคะทุกคนคะนะคะ พลังที่มันเกิดจากหัวใจของเรานะเกิดจากพลังขอบคุณพลังชื่นชมยินดีคนอื่นมันจะพองโตนะมันจะอิ่มเมื่อไหร่ที่มันอิ่มมันก็เหมือนอากาศมันเยอะมากอะ อากาศยังไม่เคยขาดหายใจเลยใช่ไหมคะทุกคนทั่วโลกได้รับอากาศเหมือนกันเหมือนกันถ้าเราขอบคุณแล้วหัวใจเราพองโตสิ่งดีๆที่มันอยู่เต็มจักรวาลมันจะเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ง่ายนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกคนดึงดูดเงินดึงดูดทองชีวิตมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะโชคฟุกโชคลาภหลั่งไหลเข้ามานะคะสำหรับคนที่คิดดีทำดีขอให้คิดต่อไปคนไหนที่คิดลบก็ขอให้กลับมาคิดดีคิดบวกคิดอะไรไม่ออกคิดดีคิดบวกไว้ก่อนค่ะทุกคนค่ะเพื่อทำให้ชีวิตของเราปังนะคะสำหรับวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนถ้าลูกค้ากำลังมายืนรออยู่หน้าร้านแล้วพี่ยาย่าไปก่อนแล้วนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบายไปแล้ว